ข้อ 11 นะครับกำหนดให้ รากที่ 3 ของ 4,096 ลบ square root ของ 676 บวก 3 กำลัง n บวก 1 เท่ากับ 0 จงหาค่า n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกกไก่ 1 ขอไข่ 2 คอควาย 3 งองู 4 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องเรียกยกกำลังแล้วก็ square root อีกแล้ว น้องๆคุ้นๆไหมครับ 4,096 คืออะไร พี่เฉลยแล้วนะ 4,096 เนี่ย ถ้าน้องลองน้องๆไล่พหุคูณของ 2 เป็นไหมครับ 2 ก็จะกลายเป็น 4 4 กลายเป็น 8 8 กลายเป็น 16 16 กลายเป็น 32 แล้วก็เป็น 64 เป็น 128 แล้วก็เป็น 256 แล้วก็ 512 แล้วก็ 1024 อันนี้คือ 2 ยกกำลัง 1 2 ยกกำลัง 2 2 ยกกำลัง 3 กำลัง 4 กำลัง 5 6 7 8 9 10 นะครับ อันนี้คือ 2 ยกกำลัง 10 พอดี แล้วก็ ทำอีกก็จะเป็น 2048 งั้นรู้ไหมว่าต่อจาก 2048 คืออะไร คือ 4,096 นั่นเอง คืออันเดียวกับที่โจทย์ถามพอดีเป๊ะ 4,096 ใช่ไหมครับ ดังนั้น 4,096 คือ 2 ยกกำลังอะไร อันนี้ 2 กำลัง 10 ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็น 2 ยกกำลัง 11 อันนี้ก็ต้องเป็น 2 ยกกำลัง 12 นั่นเอง แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าโจทย์ถามตัวแรกคือรากที่ 3 ของ 4,096 ก็คือรากที่ 3 ของ 2 ยกกำลัง 12 นั่นเอง แล้วน้องๆหา 2 ยกกำลัง 12 เป็นไหม ของรากที่ 3 ของ 2 ยกกำลัง 12 เวลาเขาบอกว่ารากที่ 3 เนี่ยมันคือยกกำลังอะไรรู้ไหมครับ เวลาสมมุติว่าพี่สอนเลย ถ้าเป็นรากที่ n ของ a อย่างเงี้ย มันคือ a ยกกำลัง 1 ส่วน n นั่นเองนะครับ ดังนั้น ข้อนี้ก็จะกลายเป็นอะไร เป็น 2 ยกกำลัง 12 แล้วก็ยกกำลังด้วย 1 ส่วน 3 นั่นเอง นะครับ รากถ้าเป็นรากก็จะกลายเป็นยกกำลัง 1 ส่วนรากอันนั้นโอเคไหมครับ 2 ยกกำลัง 12 แล้วก็ยกกำลัง 1 ส่วน 3 มันจะกลายเป็นอะไร มันจะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 12 คูณอยู่กับ 1 ส่วน 3 ซึ่งก็คือ 4 นั่นเอง ก็เลยกลายเป็น 2 ยกกำลัง 4 เลย ก็จะได้ว่าตัวแรกเราคิดมาได้แล้วว่าคือเท่าไหร่2กำลัง 4 คือ 16 นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อมา รูทของ 676 น้องๆทราบไหมว่ารูท676คืออะไร น้องๆก็ต้องยกกำลังสองให้เป็นก่อนเวลาตั้งแต่1 1มาเรื่อยๆเลยน้องๆต้องฝึกยกกำลังสองนะครับ เด็กม.ต้นอย่างเราเนี่ยก็ควรจะรู้ถึงประมาณ25ว่ายกกำลังสองได้เท่าไหร่ แต่พอดีว่าตัวนี้เนี่ยมันเกิน25เข้าไปอีกใช่ไหมครับพอ25กำลังสองได้เท่าไหร่ ได้แค่625เอง น้องๆก็ต้องลองยกกำลังไปเรื่อยๆจะได้ว่าถ้า26ยกกำลังสองเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่676พอดีเลย นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยกลายเป็น square root รากที่2ของ26กำลังสองนั่นเอง ผลที่ได้ออกมาเลยเท่ากับอะไรครับ26กำลังสองแล้วมาเจอรากที่2อีกทีหนึ่งมันเลยตัดกันพอดีเหลือ26อย่างเดียวเลย ก็เลยได้ว่ารากที่2คือ26ตัวที่2คือ26นะครับ ทีนี้มาดู ตัวที่3ก็คือ3กำลัง n ซึ่งเราก็ไม่รู้และตัวที่4คือบวก1นะครับ ก็มาเขียนรวมเลยแล้วกันก็จะกลายเป็น16ลบ26บวก3กำลัง n บวก1เท่ากับ0ก็เอาตัวเลขมารวมกันให้หมดก็จะกลายเป็น3กำลัง n ลบ9เท่ากับ0ได้ว่า3กำลัง n เท่ากับ9 9คือ3ยกกำลังอะไรครับ ยกกำลัง2นั่นเองก็เลยได้ว่า n เท่ากับ2เลยนะครับ พอรู้ว่า n เท่ากับ2ปุ๊บ แล้วไงต่อ ก็จบเลยเขาถามว่าอะไร จงหาค่า n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกก็เลยตอบ2เลยนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่นั่นเอง ข้อนี้ก็จะใช้ความรู้เรื่อง square root แล้วก็เลขยกกำลังนะครับ พี่ก็จะขอพูดความรู้เกี่ยวกับ square root แล้วก็เลขยกกำลังหน่อย square root กับเลขยกกำลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ ตรงกันข้ามกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันแบบมากๆเลยแต่ว่าตรงกันข้ามกัน สมมุติว่าเอาเรื่องเลขยกกำลังก่อนแล้วกันถ้า a ยกกำลัง b เนี่ยน้องๆรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือ a คูณกันกี่ครั้งรู้ไหมครับ มันคือ a คูณกันไปเรื่อยๆทั้งหมด b ตัวนั่นเองหรือว่า b ครั้ง ก็คือมี a ทั้งหมด b ตัวนะครับมาคูณกันเราเลยเรียกว่า a ยกกำลัง b ทีนี้เราจะเรียก a ว่าอะไรรู้ไหมเราเรียก a ว่าฐาน และเรียก b ว่าอะไร เรียก b ว่าเลขชี้กำลังนั่นเองB คือฐานเอ้ย A คือฐานและ B คือเลขชี้กำลังนะครับ ทีนี้ เลขยกกำลังเนี่ยก็มีสมบัติที่เราควรจะรู้อยู่ก็คือ ถ้าเป็น a ยกกำลัง m อยู่นะทีนี้เรามาคูณกับ a ยกกำลัง n ผลที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ มันจะกลายเป็นเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันเลย อันนี้คือต้องให้เป็นฐานเดียวกันด้วยนะก็คือ a a เห็นไหมครับผลที่ได้ก็จะเป็น a ยกกำลัง m บวก n แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเอามาหาร ก็จะเป็น a กำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เป็นเท่าไหร่ครับเป็น a ยกกำลัง m ลบ n เลย นี่คือตรงกันข้ามกันนะซึ่ง2ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็มี ข้อที่เราใช้กับสำหรับข้อนี้ก็คือ a ยกกำลัง m แล้วก็ยกกำลังด้วย n นี่มันยกกำลังกันก่อนใช่ไหมครับแล้วเรามายกกำลังอีกทีนึง มันจะกลายเป็นว่า เอาเลขยกกำลังเนี่ยมาคูณกันก่อนก็ได้เป็น a ยกกำลัง m คูณ n เลย ทีนี้มันไม่หมดแค่นั้นนะครับเลขยกกำลังเนี่ย มันเป็นพื้นฐานมันมีสมบัติเยอะมาก สมบัตินี้คือเรียกว่าสมบัติการกระจายถ้าสมมติว่า a ส่วน b ยกกำลัง n อยู่ เราสามารถกระจาย n เข้าไปเป็น a กำลัง n หารด้วย b กำลัง n ก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีเงื่อนไขก็คือ b เนี่ยห้ามเท่ากับ0นะเพราะว่ามันเป็นเศษส่วน ถ้าส่วนเป็น0มันจะหาค่าไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะกระจายแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องมีเศษส่วน เช่น a คูณ b อยู่แล้วมายกกำลัง n เราสามารถกระจาย n เข้าไปในแต่ละตัวก็คือ a กำลัง n คูณอยู่กับ b กำลัง n นะครับ อันนี้คือหลักการกระจายเลขยกกำลังเข้าไป ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วถ้าเป็นยกกำลังศูนย์ล่ะ a ยกกำลังศูนย์คือเท่าไหร่ ก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่ว่า a จะเป็นอะไรเนี่ย จะได้ว่า ถ้ายกกำลังศูนย์ปุ๊บก็จะกลายเป็น1ทุกตัวเลย ยกเว้น a เท่ากับ0นะครับที่จะหาค่าไม่ได้A กำลัง จะได้ว่า0ยกกำลังศูนย์เนี่ย ไม่มีนิยามนะครับหรือว่าไม่นิยาม คือไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์เพราะว่า0คูณกัน0ครั้งมันไม่มีความหมาย แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นแล้วก็จำไว้เลยนะครับว่ายกกำลังศูนย์ปุ๊บเท่ากับ1เสมอ ทีนี้มาดูเรื่อง รากบ้าง รากที่2รากที่3อะไรพวกนี้เนี่ย รากที่2ของ a หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวที่ยกกำลังสองแล้วได้ a นั่นเองสัญลักษณ์ก็คือจะเขียนว่าเป็น root a แล้วก็ลบ root a นะครับ รากที่2เนี่ยเป็นได้ทั้งบวกและลบนะครับถ้าโจทย์ถามว่ารากที่2คืออะไรเราต้องมี2คำตอบอย่างแน่นอนก็คือเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเขาให้หา root เลย เราก็หาเลยนะครับไม่ต้องมาแตกเป็นบวกลบอีกทีหนึ่งดูเลยว่าโจทย์ให้เป็นบวกหรือเป็นลบก็หาตัวนั้นออกมาเลย ทีนี้ เวลาเขาบอกว่ารากที่3อย่างนี้เนี่ย ของ m มันคือเขียนอย่างนี้นะครับเส้นจากอันนี้ก็คือ square root แล้วมีเลข3ห้อยอยู่ข้างบน หรือว่าถ้าเขียนในรูปเลขยกกำลังก็คือจะได้ว่าเป็น m ยกกำลัง1ส่วน3มันจะกลายเป็นเศษส่วนนะครับ เป็น m ยกกำลัง1ส่วน3ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรามาผสมกันคือ รากที่3ของ m กำลัง10อย่างนี้เนี่ยเราสามารถเขียนในเลขยกกำลังก็คือ m ยกกำลัง10ส่วน3นั่นเองนะครับ หรือว่าเขียนในรูปนี้ก่อนก็ได้คือ m ยกกำลัง10แล้วก็มา1ส่วน3ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปนี้ นะทีนี้ถ้ามันเกิดการผสมกันน้องๆก็สามารถทำได้แล้วเพราะว่ามันเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังให้หมดเลย ถ้าอยู่ในรูป square root แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงนะครับก็ทำให้อยู่ในรูปนี้ก็ได้ ก็จบข้อ11นะครับ